ครับ ตอนนี้เขากำลังสิเดิน ทางขึ้น ไป เทิงพระเจ้าใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ มีลิฟต์ขึ้นย่างขึ้นบ่ไหว <laughs> เมื่อยปวดขา ครับข้างในก็มี ทำบุญ น่าจะใกล้จะแล้วแล้วครับเพราะผมมาปีนั้นยัง มาปีนั้นยังบ่ทันได้แล้วเลย บรรยากาศข้างในก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวเราได้ขึ้นลิฟต์ไปครับ ต้องขึ้นชั้นสี่ว่า
อะไรครับ
ขึ้นชั้นสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับกำลังขึ้นลิฟต์ครับ
อันนั้นป้ายตอนคอนเสิร์ต
อ๋อป้าตองคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
คอนเสิร์ตนานสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ
ของ
ครับมีลิฟต์ให้ขึ้นพร้อมเลยครับ เดินมาไหวครับ <laughs> ปวดขา ผมมารอบปีที่แล้วเดินไปปวดขาแห้งครับ เดี๋ยวก็เราเอากำลังขึ้นไปครับ ถึงแล้วชั้นสี่ ออกมานี่ครับชั้นสี่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้สิมี ดอกไม้บูชาครับขึ้นไป เดี๋ยวเขาจะมาขังบรรยากาศข้างนอก นะเดินมา อืมแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศข้างนอกโอ้โหลมแรงครับ โอ้ยหนาว ได้ครับบรรยากาศแบบ ลมอาจจะแรงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเห็นวิว วิวของ มุกดาหารครับ แหมไม่ต้องไปหรอกครับเมืองนอกครับเอาแค่เที่ยวเมืองไทยก็พอแล้วครับ บรรยากาศหลักล้านเหมือน นี่คนก็มาหลายอยู่ครับ นี่คนกำลังประดับไฟ นี่ครับจุดพีชครับ พญานาค ฟังผมที่สูงเพื่อนแบบ ฟังได้ นี่เป็นบรรยากาศเมืองมุกดาหาร ครับบรรยากาศนะครับครอบครัว อ้าวนี่ใครเนี่ย คุ้นคุ้น เอาไปยืนแล้วถ่ายรูปให้เร็วๆ เอามีกระต่ายด้วยก้าว
มาถ่ายแล้ว
เอาไปโซ่เขา หนึ่งสอง นี่ครับบรรยากาศครับมันเที่ยวกับครอบครัวครับ หนึ่งปีไม่เที่ยวหนึ่งพาครอบครัวมามีเสียงนิดหน่อยนะครับ
เอาถ่ายรูปถ่าย
เห็นไหมครับพวกลูกไส้ ลูกไส้อะไรเลยมัน
ยิ้มเลยกูยิ้ม
เปิดคนน่ะมวนเนี่ย พากันนี่ขึ้นลิฟต์มาวะ
มวนคักอยู่ดอกมวนคักอยู่นี่น้ำแล้ว หัวกับว่าใส่นี่
เบิ่งบรรยากาศเมืองมุกดาหาร เป็นหน้าที่จัดงานปีใหม่เลยครับ ลมแห้งครับ บรรยากาศ
ไอ้นั่นผู้ชายใหญ่น่ะ กินเป็นห้อง อาแม่ก็พอมาเที่ยว งาน เที่ยวอ่ะ
บรรยากาศเดี๋ยวที่ลงไปลานพญานาคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ จบลงไปแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสิลงไปไหว้พญานาคครับ ลมแห้งครับเออ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยครับลมแห้งครับโอ้ยครับโอเคครับขอบคุณครับ